สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับแม่น้องโอชินกับช่องแม่น้องโอชิน มื้อนี้แม่น้องโอชินสิพาพี่น้องมากินนั่นผัดมาม่าจ้า ผักสลัดเฮาใหญ่แถวที่ปลูกไว้ถ้าผู้ใดตามคลิปก่อนๆนะคะที่เห็นผักที่แม่น้องโอชินกับน้องโอชินปลูกไว้หน้าบ้านนะคะมาหน้าบ้านค่ะอีหลีเด้อพี่น้อง ปลอดสารพิษเลยค่ะ อันมีคะน้าเนาะจ้าแล้วก็มีอัน โอ้ยกินน้ำลายไปนำอันมีอันเห็นไหมคะพี่น้องขึ้นฉ่ายบ่ค่อยงามปานใดดอก แล้วก็สลัดกรอบจ้าส้มผักอีแม่คั้นมาแต่บ้าน มามาจ้า มากินนำกัน กดกล่องไว้เนาะ แซ่บ เนาะ โอ้ <coughs> บักพริกจวดคัก หอมค่ะ จากไล่เสียงรถนะเด้อค่ะพี่น้อง ขึ้นฉ่ายหอม <coughs> ดังคัก <coughs> ร่องคะน้าสดด้วยค่ะ เมี่ยงปลาทูเนาะคะน้าสด
แย่
มามา ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ น้องอาชินมาแล้วครับผม
โอ้ยน้ำตาแตกเลยว่ากินบักพริก เพราะเขารู้ว่าจะเป็นอยากเขากองคัก
อาชินมาแล้วครับ
มาบ่
อาชินมาแล้วครับ
ขนาดสดแซ่บแบบ มันก็เมียงบะทู่มา
เอ้าดึงดึงดึง
มารุ่นจัดจัดจัด
อะดึงดึงดึงอะดึงดึง
โอ้ย
ดึงดึง
กวนสมาธิดีสองคน
ดึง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 กดธรรมะสิเขาแล้วไป โอ้ยสีหน้าสีตาลูกกู
ลาที่ช่วยแม่นะลูก มาส่งให้ด้วยดิ ตับเมมเต็มดีดีด้วยครับ ขอบคุณครับ กินน้ำไหม
แม่กินข้าวบ่ล่ะ บ่แซ่บเว้ย
อืมครับสลัดกรอบแห้งเจ้าของ
เอากิน อะไร
แล้วก็ลงมากดสลัด
โอ้ชุดนี้ ชุดนี้ชื่นใจ
ง่ายกับหายแอ้
ชุดนี้ชื่นใจจังเลย ชุดนี้ชื่นใจจังเลย โอ้ชุดนี้ชื่นใจจังเลย
กินแบบสบายใจเลยค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ว่าเปิดไฟให้ ก็เลยใช้ยา
โอ้ยง
เรื่องพยาบาลประกาศ มาประกาศนำคนอัดคลิปว่า
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ต้องหมุนดิ
สิบ่ได้ขึ้นเฮียนพยาบาลซะบ่
เอา เอาดักมานะ ดักมานะ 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 ดักมานะ
แกลงมาขนมไป เอาอยู่ใส่ขนม ฮะ มันไม่ได้เมี่ยงเด้อ อ่ะ <coughs> ปวดกราม ปวดถึงนี่แล้วค่ะพี่น้อง เคยเป็นบ่ ยำเร็วล่ะ สู้ต่อไป <laughs> หวาน น้ำชา
เนี่ยเอ้ยเวลาเนี่ยโต
มีเสียงนาฬิกามานำแล้วค่ะ โอเค โอเค อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม จั่งใดก็ฝากช่องแม่น้องโอชินแล้วก็คลิปที่ลงไป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่น้องโอชิน และน้องโอชินนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ